ไปเป็นพระเอกซะแล้วไง ไปยิงฟรีคิกซะสวยเลยนะครับเมสซี่อ่ะเอ็มบัปเป้ก็โหดเกินนะครับส่วนเนย์มาร์เนี่ยก็โดนอาถรรพ์เจ็บก่อนวันเกิดน้องสาวทุกทีเลยไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับหลังเกมเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันในคลิปเลยครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTHEKRITอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงหลังเกม PSG เปิดบ้านเฉือนเอาชนะ lille ไปที่4-3ความจริงนะครับผมได้ไลฟ์หลังเกมไปแล้วเนาะกะว่าจะเอามาตัดลงเป็นไฮไลท์นะครับแต่ขี้เกียจนะครับเพราะไปดูเวลาแล้ว50กว่านาทีทำใหม่น่าจะไวกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ line up กันก่อนเลยนะครับวันนี้ PSG เนี่ยมาในแผน 4-3-1-2 ผู้รักษาประตูนะครับเป็นดอนนารุม่าคู่เซนเตอร์จะเป็นคิมเมเพ่จับคู่กับทางรามอสแบ็กซ้ายจะเป็นนูโน่เมนเดสส่วนแบ็กขวาจะเป็นเพมเบเล่3มิดฟิลด์นะครับก็จะมีแวรัติฟาเบลุยแล้วก็วิตินยากองกลางตัวรุกเนี่ยจะเป็นเนย์มาร์นะครับหน้าคู่เนี่ยจะเป็นคีเลียนเดอะแบกเอ็มบัปเป้จับคู่กับทางเลียวเนลเดอะพระเอกเมสซี่ซึ่งจะมีคิมเมเพ่นะครับที่ลงมาแทนมาควินยอสแล้วก็เพมเบเล่ที่ลงมาแทนฮาคิมี่ก็ทั้ง2คนเนี่ยก็ได้รับอาการบาดเจ็บอยู่นะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะฟิตเมื่อไหร่นะฮะส่วนทางฝั่ง lille นะครับมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นเชอร์วาลิเย่คู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นฟอนเต้กับจาโลแบ็กซ้ายจะเป็นทิโมธีเวอาร์ส่วนฝั่งขวาจะเป็นดีอากิเต้คู่กลางตัวรับนะครับก็จะเป็นแบงจาแมงอันเดกับอังเดรโกเมสนะครับริมเส้นฝั่งซ้ายจะเป็นเรมี่กาเบล่าส่วนฝั่งขวาจะเป็นโจนาธานแบมบ้ากองกลางตัวรุกเนี่ยใช้เป็นอังเคลโกเมสส่วนหน้าเป้าจะเป็นโจนาธานเดวิดทีนี้เรามาพูดถึงรูปเกมกันครับเริ่มต้นมาเนี่ยไม่ถึงนาทีนะ PSG เนี่ยเกือบจะเสียประตูซะแล้วนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นทางฝ่าย PSG นะที่ใช้ความเร็วของนูโน่เมเดสกับเอ็มบัปเป้ในการโจมตีทางฝั่งซ้ายของ lille นะครับและผลเนี่ยก็ออกมาดีด้วยนะครับแต่ทาง lille เนี่ยก็มีไม้เด็ดเช่นกันนะครับโดยใช้การโจมตีสวนกลับด้วยความเร็วของโจนาธานเดวิดเช่นกันแต่ทาง PSG นะครับมาได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะที่รามอสนะครับพาบอลขึ้นหน้าแล้วก็จ่ายไปที่เนย์มาร์นะครับแล้วเนย์มาร์เนี่ยพอเห็นเอ็มบัปเป้ที่กำลังวิ่งทำทางไปก็โยนยาวไปให้เลยครับหลังจากนั้นนะครับก็เป็นการโชว์ skill ที่สุดโหดของเอ็มบัปเป้ที่โคตรจะโหดโคตรจะเทพจริงๆนะครับโดยการที่เจ้าตัวเนี่ยพาบอลขึ้นหน้าก่อนใช้ทักษะอันแพรวๆเลยนะแตะบอลลอดหว่างขากองหลังนะครับก่อนที่จะกระชากตัวเข้าไปแล้วก็ยิงนะครับซึ่งกองหลัง2คนเนี่ยทั้งดึงทั้งกอดนะแต่ก็หยุดเอ็มบัปเป้ไม่ได้จริงๆครับโคตรมหัศจรรย์เลยนะครับลูกนี้โอ้โหสุดมากๆก็ทำให้ PSG เนี่ยขึ้นนำไปก่อนที่1-0นะครับหลังจากนั้นนะครับกองหลังตัวเก๋าวัย39 ปีอย่างฟอนเต้ของ lille เนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวออกไปส่งกองหลังดาวรุ่งวัย17 อย่างโยโรลงมาแทนประตูที่2นะครับเกิดขึ้นในนาทีที่17 เท่านั้นนะครับจากจังหวะที่นูโน่เมนเดสนะครับจ่ายบอลกลับเข้ามาตรงกลางหาลิโอเนลเมสซี่แต่เมสซี่เนี่ยข้ามหลอกนะครับทำให้บอลเนี่ยไปหาเนย์มาร์แต่เนย์มาร์ครับก็จับบอลไม่อยู่แต่บอลเนี่ยก็ยังเข้าทางวิตินยาอยู่นะครับและวิตินยาเนี่ยก็พยายามที่จะยิงนะครับแต่โกเนี่ยออกมาตัดไวไปซะหน่อยแต่บอลเนี่ยก็ยังดันลอยกลับมาหาเนย์มาร์อีกครั้งหนึ่งนะครับคนมันจะยิงได้ฮะเนย์มาร์ก็ตวัดด้วยเท้าขวาเข้าประตูไปอย่างสวยงามเลยครับทำให้ PSG เนี่ยเริ่มนำห่างเป็น2-0นะครับซึ่งถ้าใครเป็นแฟนบอลปารีสที่นั่งดูอยู่เนี่ยก็คงสั่นขาดี กๆสบายใจไปแล้วนะครับแล้วก็คงคิดในใจว่าเอ้ยเหลือแค่เฮียเมสซี่ละจะได้ยิงครบ3คนนะครับแล้วก็คงนั่งอมยิ้มอยู่นะฮะแต่ทาง lille เนี่ยแม่งโคตรช็อต feel เลยฮะโดยการตีตื้นมา1ประตูจากจังหวะที่อังเดรโกเมสนะครับโยนบอลไปในกรอบเขตโทษแล้วแบ็คขวาอย่างดีอากิเต้นะครับขึ้นหม่งทำประตูไปโอ้โหแม่งโคตรเซ็งเลยนะครับแล้วในนาทีที่31เนี่ยนูโน่เมนเดสก็ดันมาเจ็บอีกทำให้ต้องส่งควนเบนาร์ดนะครับลงมาแทนแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นการผลัดกันบุกแล้วนะครับแต่ก็ทำอะไรกันไม่ได้นะฮะจนจบครึ่งแรกไปโดยที่ PSG ยังนำอยู่ที่2-1พอมาเริ่มในช่วงครึ่งหลังนะครับก็เกิดเหตุการณ์ช็อกขึ้นนะครับในนาทีที่47เนี่ยเนย์มาร์โดนเข้าบอลจากข้างหลังนะครับจากเบนจามินอันเดรแล้วตอนที่เข้าบอลเนี่ยมันทำให้เนย์มาร์นะครับข้อเท้าบิดเลยซึ่งใครที่ได้ดูคลิปนะครับต้องบอกว่าโคตรอันตรายและน่ากลัวมากๆซึ่งทางโรมาโน่นะครับได้รายงานล่าสุดเลยนะครับว่า MRI ของเนย์มาร์เนี่ยไม่ได้พบอาการแตกหักของกระดูกแต่อย่างใดนะครับแต่ต้องเช็คกันอีกทีใน48ชั่วโมงนี้ซึ่งมันเหมือนเป็นอาถรรพ์ของเนย์มาร์นะครับที่จะเจ็บก่อนวันเกิดน้องสาวตัวเองนะครับแล้วเนย์มาร์เองก็ถึงขั้นร้องไห้ทุบพื้นกันเลยทีเดียวนะครับหงุดหงิดที่ตัวเองต้องเจ็บอีกครั้งหนึ่งผมก็ต้องขอให้เจ็บไม่เยอะแล้วกันเนาะพักสัก1อาทิตย์พอนะครับจะได้ทันลงในนัดที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกเนาะและหลังจากนั้นไม่นานนะครับ lille เนี่ยมาได้จุดโทษจากจังหวะเตะมุมที่เวรัตติเนี่ยไปดึงดีอากิเต้คนที่หม่งประตูตีตื้นให้ lille ได้นะครับซึ่งตรงจังหวะนี้นะครับมองยังไงเนี่ยแม่งก็แกล้งล้มครับแต่กรรมการเนี่ยไม่เช็คอะไรทั้งนั้นครับเป่าเป็นจุดโทษแล้วแถมให้ใบเหลืองเวรัตติด้วยและกัลป์ติเยนะครับที่น่าจะได้ดูภาพช้าจังหวะนี้นะเลยรีบวิ่งลงมานะครับออกมาประท้วงกรรมการแต่กรรมการนี่แม่งไม่สนใจเลยครับทุกคนไปดูได้ครับแม่งรีบเป่าเลยทำให้ทางโจนาธานเดวิดเนี่ยเข้ามาซัดจุดโทษเข้าประตูไปนะครับทำให้ lille เนี่ยตีเสมอเป็น2-2ได้ซึ่งตรงนี้นะครับแนะนำให้เพื่อนเนี่ยไปดูไฮไลท์กันเลยครับแม่งจงใจล้มเองชัดๆกรรมการแม่งอะไรก็ไม่รู้ครับแม่งไม่ดูไม่เช็ค VAR เลยแล้วพอโดนตีเสมอเนี่ยยังไม่พอนะครับโดนพลิกแซงอีกด้วยนะครับจากจังหวะที่ PSG เนี่ยเสียบอลตรงกลางสนามนะครับแล้วทางอังเดรโกเมสเนี่ยก็ได้โยนยาวไปให้ทางโจนาธานแบมบ้าที่วิ่งทำทางไปข้างหน้านะครับแล้วก็หลุดเดี่ยวซะด้วยก่อนที่จะซัดบอลแสกหน้าดอนนารุม่าเข้าประตูไปนะครับทำให้ lille เนี่ยพลิกแซง PSG ไปที่2-3นะครับซึ่งต้องชมอังเดรโกเมสจริงๆนะครับที่โยนยาวได้สวยมากๆแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็จัดไปแล้ว2แอสซิสต์ในเกมนี้หลังจากนั้นนะครับ PSG ก็มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นถึง3คนในนาทีที่75นะครับโดยการเอาวอร์เรน ซยามารีเนี่ยลงมาแทนวิตินยาแล้วก็คาร์ลอสโซแลแทนเพมเบเล่ดานิโลเนี่ยก็จะแทนฟาเบียนลุยส์แล้วท่านประธานเป้เนี่ยก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังจริงๆครับมาซัดประตูตีเสมอให้ PSG ในนาทีที่87นะครับจากจังหวะการทำชิ่งบอลของ3คนระหว่างแวรัตติเบนาร์ดแล้วก็เอ็มบัปเป้เองนะครับก่อนที่เบนาร์ดเนี่ยจะจ่ายบอลกลับเข้ามาหาเอ็มบัปเป้แล้วเอ็มบัปเป้เนี่ยก็เข้าฮอตตุงตะข่ายไปอย่างสวยงามจริงๆนะครับทำให้ PSG เนี่ยตีเสมอไปที่3-3นะครับจนมาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับผมก็เริ่มที่จะทำใจแล้วครับว่าน่าจะจบที่เสมอ3-3นะครับแต่แล้วครับชายผู้ซึ่งทั้งเกมเนี่ยแทบไม่ได้บอลแทบจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมชายผู้เปรียบเสมือนฮีโร่ของ PSG ในวันนี้ครับอย่างเลโอเนลเมสซี่ก็มาสร้างความอัศจรรย์ให้โลกได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับเลโอเนลเมสซี่เนี่ยได้รับบอลจากแวรัตตินะครับก่อนที่จะล็อกผ่านแบนจาแมงอันเดร ที่ทำอะไรไม่ถูกนะครับหลังโดนเมสซี่กระชากหนีนะครับก็เลยดึงเมสซี่ซะเลย แล้วกรรมการเนี่ยก็เป่าให้เป็นลูกตั้งเตะของทาง PSG นะครับและลิโอเนลเมสซี่ก็เป็นคนที่ลุกขึ้นมาเพื่อจะยิงฟรีคิกนี้ฮะแล้วสิ่งมหัศจรรย์ของชายคนนี้ครับก็ได้สำแดงเดชอีกครั้งหนึ่งเมื่อลิโอเนลเมสซี่นะครับบรรจงปั่นด้วยเท้าซ้ายผ่านหัวดานิโลไปชนเสาเด้งเข้าประตูไปอย่างสวยงามครับซึ่งจังหวะนี้นะครับใครก็เฮเอ็มบัปเป้นี่ถึงขั้นกอดและอุ้มเมสซี่ถึง3ครั้งเลยนะครับมันไม่แล้วใจนะครับกอดครั้งแรกเฮอ้าวเดินกลับมาใหม่กอดใหม่เดินกลับมาใหม่กอดใหม่คงสะใจท่านประธานมากๆนะครับแถมคนที่ทำให้เนย์มาร์เจ็บเนี่ยก็เป็นคนที่ทำฟาวใส่เมสซี่เองด้วยนะครับก็เหมือนว่าเป็นการล้างแค้นให้เนย์มาร์ไปในตัวเลยนะหลังจากนั้นเนี่ยก็จบเกมกันไปโดยที่ PSG เนี่ยพลิกกลับมาแซงชนะไปได้ที่4-3ครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงแผนการเล่นของ PSG ในวันนี้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับวันนี้เพื่อนๆเนี่ยจะสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยครับว่า PSG เนี่ยในช่วงก่อนที่นูโน่เมนเดสเนี่ยจะเจ็บไปนะครับจะบุกทางฝั่งซ้ายอย่างเดียวเลยนะครับแต่พอนูโน่เมนเดสออกไปเนี่ยก็จะมีการบุกตรงกลางสนามมากขึ้นแต่ฝั่งขวานี่แทบไม่ได้บุกเลยครับโดยมีเปอร์เซ็นต์ออกมาเลยนะครับว่าบุกทางฝั่งซ้าย 48% ตรงกลางอีก 43% และฝั่งขวาเพียงแค่ 9% เท่านั้นซึ่งถ้าหากถามว่าเข้าใจได้ไหมก็ต้องบอกว่าเข้าใจได้นะครับเพราะว่าทางริมเส้นฝั่งขวาอย่างฮาคิมิที่คอยประจำการพาบอลขึ้นหน้าเนี่ยไม่อยู่ครับซึ่งปกติเนี่ยเมสซี่กับฮาคิมิจะทำตรงนี้ได้ดีนะครับแต่วันนี้เนี่ยเพมเบเล่ฮะที่ไม่ได้สามารถโชว์ฟอร์มอะไรได้เลยครับทั้งเกมรุกและเกมรับเนี่ยทำให้ฝั่งขวาเนี่ยไม่น่าบุกนะครับก็เลยไปขึ้นทางฝั่งซ้ายกับตรงกลางซะมากกว่าเพราะฉะนั้นนะครับการเลือกบุกทางฝั่งซ้ายและตรงกลางเนี่ยถือเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับแต่การที่ไม่พาบอลขึ้นไปหาเมสซี่เลยแบบนี้เนี่ยมันทำให้ PSG นะครับขาดความสร้างสรรค์ในการเข้าทำไปเยอะพอสมควรเลยแต่พอเนย์มาร์ถูกเปลี่ยนตัวไปนะครับแล้วให้เมสซี่เนี่ยมาเล่นในตำแหน่งของเนย์มาร์แทนเนี่ยสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นก็คือเมสซี่ต้องได้รับบอลบ่อยๆเพื่อที่จะได้ทำเกมถูกไหมครับแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นเลยก็แทบจะไม่ได้บอลเหมือนเดิมเลยนะครับก็เป็นเรื่องที่ผมสงสัยกาติเยเหมือนเดิมนะครับว่าเฮ้ยคุณสั่งลูกทีมยังไงเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยกาติเยเคยบอกนะครับว่าไม่อยากให้ทีมเนี่ยพึ่งเมสซี่มากจนเกินไปนะครับแต่คุณลองคิดดูนะครับถ้าคุณเป็นนักแข่งรถอะแล้วคุณมีรถที่แรงและดีกว่าบรรดาทีมคู่แข่งแบบเยอะมากๆแต่พอเวลาที่คุณลงไปแข่งในสนามเนี่ยคุณดันขับแค่60กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะทั้งที่รถคุณเนี่ยขับได้ถึง300กิโลเมตรต่อชั่วโมงมึงขับแค่60อะมันโคตรตลกเลยนะเว้ยนี่คือสิ่งที่กัลป์ติเยเนี่ยใช้งานเมสซี่อยู่ครับพูดตรงๆนะครับว่าใช้งานแบบเสียของแบบสุดๆไปเลยฮะถ้าหากคุณเนี่ยไม่ได้อยากพึ่งพาเมสซี่คุณก็แค่บอกบอร์ดบริหารนะครับว่าไม่ต้องพยายามต่อสัญญาเมสซี่แล้วเดี๋ยวเราจะให้เอ็มบัปเป้เนี่ยเป็นแกนหลักในการทำเกมรุกแทนแล้วก็ปล่อยให้เมสซี่เนี่ยไปเล่นในทีมที่เขาต้องการใช้งานเมสซี่จริงๆเถอะนะครับในฐานะที่ผมเป็นแฟนคลับเมสซี่นะผมอยากให้เมสซี่อยู่ที่นี่ต่อนะครับแต่ถ้าโค้ชเนี่ยจะลดบทบาทเมสซี่ขนาดนี้เนี่ยปล่อยเฮียกูไปเถอะนะนี่ก็คือนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลนะเว้ยแต่มึงไม่เลือกที่จะพึ่งพาเขาเลยแม้แต่นิดเดียวเนี่ยมันตลกมากนะฮะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงคนที่น่าชื่นชมในวันนี้กันสักหน่อยนะครับซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับนั่นก็คือ3ประสาน MNM นั่นเองนะครับเนย์มาร์วันนี้ก็ทำได้ดีมากนะครับ1ประตูกับอีก1แอสซิสต์และคนนี้ขาดไม่ได้จริงๆครับท่านประธานเป้นะครับโคตรโหดโคตรสุดโคตรเก่งนะฮะทำไปทั้งหมด2ประตูนะครับสุดจริงๆครับวันนี้และคนสุดท้ายครับฮีโร่ประจำวันนี้อย่างลิโอเนลเมสซี่ที่มาซัดฟรีคิกพาทีมพลิกชนะไปได้นะครับในเมื่อมีคนที่ต้องชมแล้วนะครับก็ต้องมีคนที่โดนบ่นเช่นกันนะครับกัปตันคิมเมมเพ่วันนี้นะครับมีจังหวะพลาดจนเกือบเสียประตูถึง2ครั้งนะครับถือว่าทำได้ไม่ดีเลยนะวันนี้นะและอีกคนนึงครับคนสุดท้ายนะกองหลังเหมือนกันครับเพมเบเล่ฮะแม่งเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยจริงๆครับวันนี้บุกก็ไม่ได้ตั้งรับก็เป็นบ่อนะครับโอ้โหแนวรุกฝั่งเขาเนี่ยเลี้ยงผ่านได้ตลอดจริงๆนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาตัดเกรดนักเตะกันดีกว่าครับผมขอยกคะแนนจากทาง WhoScored แล้วกันนะวันนี้ดอนนารุม่านะครับได้ไปที่ 6.6 นะครับนูโน่เมนเดส 6.4 คิมเมมเป้ 6.1 รามอส 6.3 เพมเบเล่ได้ไป 6 ฟาเบนลุยและแวรัตติเนี่ยได้ไป 6.8 วิตินยา 6.7 เนย์มาร์ 8.3 เมสซี่ 8.5 และ man of the match ประจำนัดนี้นะครับอย่างคีเลียน เอ็มบัปเป้เนี่ยได้ไปถึง 9.8 คะแนน ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวสำรองกันบ้างนะครับวอร์เรนไซยาเอเมรี่ได้ไป 6.5 เบนาร์ด 6.8 โซแล 6.1 ดานิโล 6.4 แล้วก็อิกิติเก้ได้ไปที่ 7 นะครับซึ่งโดยส่วนตัวนะครับผมเนี่ยอยากลดคะแนนเพมเบเล่กับคิมเมมเป้มากๆนะครับคิมเมมเป้เนี่ยอาจจะไปเหลือสัก 5.8 อะไรประมาณนี้เนาะส่วนเพมเบเล่นะมึงเอาไป 3 มึงไม่มีส่วนอะไรกับเกมเลยเกมรับก็ไม่ดีเกมรุกก็ไม่ได้ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆนะครับและเพื่อนๆนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและถ้าหากชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่ผมลงคลิปด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับไปละเจอกัน